ตรง เดี๋ยวเราทบทวนเนื้อหากันนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า ในโรงเรียนเด็กๆเข้ามาในโรงเรียนนั้นนะคะเรามีเรื่องราวภายในโรงเรียนมากมายนะคะเอาใครจะเล่าให้คุณครูฟังได้บ้างกลุ่มที่หนึ่งเล่าให้คุณครูฟังเรื่องมาโรงเรียนได้สักคนไหมคะ ได้ไหมคะ อ้าวได้ออกมาเลยค่ะหนึ่งคน คุณครูเอาไมค์ไปไหนแล้ว ตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งออกมาเลยหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้คุณครูเรียกกลุ่มที่สองดีกว่าเพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งเนี่ย เกี่ยงกันนะคะเอากลุ่มที่สองผู้หญิง ออกมาหนึ่งคนลูกมาเล่าเรื่อง โรงเรียนของเรานะคะ กลุ่มที่สองออกมาหนึ่งคนลูก เอาหัวหน้าก็แล้วกันลองหัวหน้ามาเลยครับ ยืนตรงๆก่อนลูกยืนข้างหน้าก่อน เดี๋ยวคุณครูเอาไมค์ก่อนยืนข้างหน้าเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูหยิบไมค์นิดนึง ตัวแทนกลุ่มที่หนึ่ง แนะนำตัวเองหน่อยครับสวัสดีครับผมชื่อยืนตรงๆลูกยืนตรงๆหันหน้ามองกล้องครับ
เด็กชายวีรวัฒน์ พระขันชัยครับ
นะคะวันนี้เป็นตัวแทน กลุ่มที่หนึ่งนะคุณครูจะให้มาเล่าเพื่อนๆว่า หนูชอบมาโรงเรียนหรือไม่ ไปตรงกลางหน่อยลูกไปดูไมค์หน่อย เพื่อนๆผู้หญิงคิดไว้นะเดี๋ยวเราจะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังคุณครูให้ตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนนะคราวนี้กลุ่มที่หนึ่งมาแล้วผู้ชายกลุ่มที่สองจะเป็นผู้หญิง นะคะ อ้าวเล่าซิหนูชอบมาโรงเรียนเพราะอะไร
เรียนเก่ง
ยืนตรงๆมา คุยกันหน่อยนะคะ หนูชอบมาโรงเรียนไหมลูก ชอบหนูชอบอะไรมากที่สุดในโรงเรียนเนี่ย ชอบอะไรคะ ชอบอะไรคะ
เขียนหนังสือ
ชอบเขียนหนังสือ แล้วห้องไหนที่หนูชอบไปมากที่สุดเลย ห้องอะไรคะ มาใกล้ๆปากหน่อย
ห้องสาม สาม
ห้อง3ห้องเรียนห้องสมุดห้องคอมพิวเตอร์ ห้องอีกหลายห้องหนูชอบห้องไหนมากที่สุด
ห้องสมุด
เข้าไปใกล้ๆหน่อยห้องสมุดเพราะอะไรคะ
อ่านหนังสือ
ชอบอ่านหนังสือหนูชอบอ่านหนังสืออะไรคะ
การ์ตูน
การ์ตูนนะคะ เล่าเรื่องการ์ตูนในนิทานที่เราอ่านการ์ตูนให้เพื่อนฟังสักเรื่องได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งของเรานะคะ ดีมากลูกกลุ่มที่สองหนึ่งคนใครจะออกมาคะ ใครจะออกมาคะลูก อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะออกมาเลยค่ะ เอาออกมาหนึ่งคนออกมาเลยค่ะออกมาเลยโอ้คนเก่งเอาปรบมือให้หน่อย สวัสดีบอกเพื่อนๆกันลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ วรฤทัย พายขำ
ค่ะวรฤทัยปานขำนะคะเอาค่ะ วันนี้หนูมาโรงเรียนเนี่ยหนู สังเกตไหมว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย เพื่อนๆของเราน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
หนูชอบเพื่อนคนไหนมากที่สุดในห้องนี้ หนูรักเพื่อนคนไหนมากที่สุด
คนนี้ค่ะ
เพื่อนผู้หญิงเนี่ยชื่อบอกชื่อเลยลูกบอกชื่อ
ชื่อบีค่ะ
ชื่อบีไหนเอ่ยคนไหนคะชื่อบียกมือขึ้นโอ้นุ่นชื่อบีสองคนเหรอคะ
ชื่อบีได้คนเดียวค่ะ
ชื่อบี ชื่อบีนะคะ แล้วบอกสิว่า หนูชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด ชอบเรียนวิชาอะไรลูก วิชาอะไรก็ได้ที่หนูชอบอะ
วิชาทัศนศิลป์ค่ะ
ทัศนศิลป์นะเพราะอะไรคะเพราะหนู ได้ทำอะไรทัศนศิลป์ วาดรูประบายสีผลิต
ค่ะ
ผลงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาละค่ะหนูชอบเรียนทัศนศิลป์นี่ก็เป็นอะไรลูกแต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันปรบมือให้ตัวแทนกลุ่มที่สองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆของคุณครูนะคะห้องป.1/3 เนี่ยน่ารักมากเลยวันนี้คุยอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะผู้ชายนะคะเอาเรามาดูภาพกัน เดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยกันคิดช่วยกันแนะนำว่าเราอยู่ในโรงเรียนนั้นเราจะทำอะไรบ้างนะคะมาดูภาพที่คุณครูเตรียมไว้ให้ เอาภาพนี้ ภาพอะไรคะ เอามาดูซิเด็กๆดูซิภาพนี้โรงเรียนแห่งหนึ่งนะโรงเรียนแห่งนี้ เด็กๆว่าน่าสนุกไหม น่าสนุกเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ โอ้มาเล่นกันเต็มเลยนะคะเด็กๆน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนคะ เวลาพักกลางวันนะคะเด็กๆก็มาเล่นเห็นไหมบางกลุ่มก็เล่นปิดตาทำอะไรเนี่ย ปิดตาซ่อนหาหรือปิดตาไล่จับใครจับได้คนนั้นก็จะต้องเป็นใช่ไหม จะต้องโดนปิดตา มี เห็นไหมเด็กๆเล่นเป็นนะคะอ้าวบางกลุ่มก็เล่นอะไรนั่นน่ะ เล่นอะไรคะ โอ้โยนลูกบอลกันนะคะ แต่ละกลุ่ม ชิงบอลกันนะคะเอาล่ะนี่ก็เป็นอะไรเป็นการละเล่นที่สนุกสนานในเวลาพักเด็กๆเล่นแล้ว ถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วเกิดอุบัติเหตุทำไงดีล่ะ ลูกบอลไปโดนหัวเพื่อน แล้วเป็นไงเพื่อนเจ็บเราทำไงดีล่ะ ทำไงดีคะ พาไปหาคุณครู พาไปหาคุณครูแล้วคนที่ทำเนี่ยต้องขอโทษเขาไหม ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่เป็นการเล่นกันเพราะฉะนั้น เวลาเราไปโรงเรียนนี่เรามีเพื่อนใช่ไหมห้องนี้มีเพื่อนหลายคนบางคนก็เล่น สนุกสนานบางคนก็เกเรเพื่อนมีไหมห้องนี้เกเรเพื่อนมีไหม อ๋อไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเล่นอย่างสนุกสนานเพราะว่าไม่มีใครมาเกเรนะคะทุกคนเล่นแล้วก็อยู่ด้วยกัน นะนอกจากนั้นเวลา เลิกเรียน เด็กๆก็สามารถที่จะทำกิจกรรม ดูแลรักษาความสะอาดทำอะไรคะลูกในห้องเรียนเนี่ยกวาดห้องเรียนเห็นไหมผู้ชายกำลังลบกระดานนะผู้หญิงกวาดแสดงว่าเราเป็นไงคะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดที่ไหน ในห้องเรียนนะคะในห้องเรียนเนี่ยเด็กๆคุยเก่งเนี่ย มีข้อกำหนดข้อตกลงในห้องเรียนไหมลูก ไหนลองยกตัวอย่างที่ว่าในห้องเรียนเราเนี่ยเราอยากจะให้มีอะไรบ้างเอาผู้ชายหนึ่งคน อยากให้มีอะไรในเสนอมาสิลูกหนึ่งข้อผู้หญิง เดี๋ยวจะถามผู้หญิงหลายข้อหน่อยเอาผู้ชายเสนอมาหนึ่งข้อ อยากให้ห้องเราห้องเรียนในห้องเราเป็นอย่างไรบ้าง บอกเลยลูกไม่ต้องออกมา อยาก โอ้ข้อที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งมาแล้วบอกว่าอยากให้ห้องเรียนสะอาด นะคะเก่งมากเลยเอาปรบมือให้หน่อยนะคะ กลุ่มที่สองเสนอ ตรงนี้แหละไม่ต้องบอกชื่อลูกเดี๋ยวยกมือแล้วเสนอเลย เราอยากให้ห้องเราเป็นยังไงอีกคะ ข้อที่หนึ่งห้องเรียนสะอาดข้อที่สอง อยากให้ห้องเรียนสกปรก สะอาดแล้วไม่สกปรกแล้วตอนนี้ อยากให้ทำอะไรอีก กินขนมในห้องเรียนได้ไหม โอ้ต้องมีกฎแล้วห้ามกินขนมในห้องเรียน ได้ไหมครับ ได้สิลูกไม่กินขนมในเวลาเรียนในห้องเรียน ไม่คุยกันระหว่างเรียนได้ไหม ก็เวลาเรียนเนี่ยก็ต้องฟังคุณครูถ้าคุยกันแล้วเป็นยังไง คุยกันก็ไม่รู้เรื่องตัวเราไม่รู้เรื่องเพราะมัวแต่คุยเสียงก็ดังใช่ไหมคะอ้าวข้อที่สองแล้วได้3ข้อแล้วข้อที่สี่ผู้ชายเสนอมาอีกข้อหนึ่ง อะไรดีล่ะข้อตกลงของห้องเรียน วาดรูปเล่นในห้องเรียนได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมก็ตกลงแล้วไม่วาดรูปเล่นนะเอากระดาษ A4 มาถึงก็วาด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 ไม่สนใจคุณครูเลย ผิดระเบียบแล้วนะคะ เด็กมาเขียนบนโต๊ะเรียนได้ไหม เอาดินสอมาถึงวาดแล้วก็เขียนบนโต๊ะเรียนของเราสกปรกหมดเลย ออกกฎได้ไหม ออกกฎได้ห้ามขีดเขียนโต๊ะเรียน นี่ก็เป็นลูกตัวอย่างนะคะวันนี้เราจะไปดูซิกฎระเบียบของห้องเรียนเนี่ยบางคนไปเข้าห้องน้ำ มาดูซิ ไปห้องน้ำแล้วต้องไงคะ ดูก่อน เข้าห้องน้ำแล้วต้องราดน้ำ ห้องน้ำให้สะอาดนะคะคนอื่นก็มาก็จะได้เข้าต่อแล้วก็รักษาความสะอาดต่อแต่ถ้าเราไปเข้าแล้วเราไม่ราดน้ำเป็นยังไงคะนักเรียนผู้ชาย เหม็นสกปรกคนอื่นจะเข้าก็ไม่กล้าเข้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมีวัฒนธรรมในโรงเรียนก็คือที่เราเรียนไปแล้วต้องรู้จักรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องเรียนบริเวณโรงเรียนทิ้งขยะให้ลงที่ไหนคะ ถังขยะถ้าเด็กๆทิ้งไว้เกลื่อนในห้องเรียนได้ไหม ไม่ได้นี่ก็เป็นกฎระเบียบของห้องเรียนนะคะตัวอย่างนะ คราวนี้เราจะไปดูเนื้อหาวันนี้เด็กๆจะเรียนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูใบความรู้พร้อมๆกันนะคะ กฎระเบียบของห้องเรียน และโรงเรียน นะคะกฎระเบียบของห้องเรียนและโรงเรียนเด็กๆจะเห็นว่าในห้องเรียนของเราสะอาดเพราะเราต้องมี1กรรมการเวรนักเรียนผู้หญิง นักเรียนผู้ชายคุณครูอาจจะกำหนดตามเลขที่ใช่ไหมลูกเลขที่1ถึงเลขที่5เวรวันจันทร์เลขที่6ถึงเลขที่10เวรวันอังคารใช่ไหมคะอันนี้คุณครูสมมุตินะเพราะฉะนั้นห้องเรียนเราก็สะอาดนะคะ คราวนี้อ่านพร้อมคุณครู กฎระเบียบในโรงเรียน โรงเรียนประกอบด้วย เมื่อมาอยู่ร่วมกัน ย่อมต้องมีกฎ
ย่อมต้องมี
ระเบียบ เพื่อให้ทุกคน อยู่ร่วมกันได้ อย่างสงบสุข นะคะนักเรียนในห้องนี้35 คนถ้าเราไม่มีกฎระเบียบในห้องเรียนเด็กๆนึกจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองใช่ไหมหัวหน้าห้องเขียน เหลาดินสอแล้วก็เทลงไปในกลางห้องนักเรียนผู้หญิง ขยำกระดาษเล่นแล้วก็โยนลงไปกลางห้องแล้วก็เอาปากกาดินสอมาเขียนโต๊ะเรียนของตัวเองเขียนชื่อจองไว้เลย ชื่ออะไรดีล่ะสถาพรจองแล้วได้ไหม สถาพรจองแล้วได้ไหมคะเราเขียนที่โต๊ะได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้นะคะเราต้องรักษาความสะอาดเพราะว่าโต๊ะนักเรียนเก้าอี้นักเรียนเป็นของเราไหม เป็นของใครคะลูก เป็นของโรงเรียนไม่ใช่ของใคร แต่เป็นของส่วนรวมนะคะเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดถ้าเราไม่ช่วยกัน โรงเรียนของเราก็เป็นไงคะ ก็ไม่ สะอาดห้องเรียนของเราก็สกปรก ดังนั้น ทุกคน จึงต้องเคารพ และปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ ในโรงเรียน เห็นไหมคะถ้าเด็กๆปฏิบัติตามกฎระเบียบในโรงเรียนเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนักเรียนผู้ชายก็อยากจะมาเรียนนักเรียนผู้หญิงก็อยากมาโรงเรียนแต่ถ้าเราทำตามใจตัวเองบางครั้งผู้ชายเกเรผู้หญิงผู้หญิงบอกว่าไม่อยากมาโรงเรียนเลยวันนี้เพื่อนชอบแกล้งเห็นไหมคะนี่ก็เป็นเรื่องของเด็กๆที่มาโรงเรียนเพราะอะไรคะเพราะโรงเรียนน่าอยู่โรงเรียนสะอาดนะคะเอาอ่านอีกครั้งลูกกฎระเบียบของโรงเรียน ต้องการให้ นักเรียนที่อยู่ ในโรงเรียน นั้นปฏิบัติตาม นักเรียนปฏิบัติตาม เกิดความ เป็นระเบียบ เรียบร้อย ในโรงเรียน เห็นไหมคะเพราะเรามีกฎระเบียบแต่งกายเรียบร้อย แล้วก็ตัดผมเรียบร้อยเห็นไหมบางคนผมยาวมีกฎระเบียบว่าต้องตัดผมสั้นผู้หญิงผู้ชายต้องแต่งเครื่องแบบนักเรียนให้เรียบร้อยถูกต้องนะคะถ้าเด็กๆผู้ชายบอกว่าไม่เอาอะฉันอยากไว้ผมยาวได้ไหม ไม่ได้กฎระเบียบบอกว่าต้องตัดผมสั้นผมรองทรงอุ้ยเราจะปล่อยยาวแล้วก็มาโรงเรียนบอกให้แต่งชุดนักเรียนเราไม่แต่งแต่งชุดอยู่บ้านมาได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามาโรงเรียนไม่ได้เพราะมาโรงเรียนแล้วต้องยึดกฎระเบียบของโรงเรียน ต้องมาผมสั้นแต่งกายเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน นะคะถ้าเรา ไม่มาโรงเรียนอยู่บ้านไม่เป็นไรแต่มาโรงเรียนแล้วต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบในโรงเรียนเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ใช่ไหมคะ ใช่นะใช่ไหมคะผู้หญิง เก่งมากลูกนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติก็เกิดความเรียบร้อย มาดูอีกข้อหนึ่ง อ่านต่อนะคะลูกแต่ละโรงเรียน อาจกำหนด กฎระเบียบ แตกต่างกัน มาดูซิถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติตามเป็นไงนะคะนักเรียนไม่ปฏิบัติตาม 1. เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย 2ถูกครูลงโทษ เห็นไหมคะกฎระเบียบแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันบางโรงเรียนกำหนดไว้เลยข้อที่1นักเรียนต้องมาเรียนแต่เช้า พอใครมาสาย ก็โดนทำโทษยังไงคะทำโทษก็คือ เห็นไหมที่โรงเรียนเราเนี่ยใครมาสายเนี่ยต้องอยู่กลุ่มหนึ่ง มาไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวต้องมาเข้าแถวใหม่แล้วก็ ร้องเพลงชาติสวดมนต์กลุ่มเฉพาะผู้ที่มาสายส่วนพวกที่ไม่มาสายก็ทำกิจกรรมอื่นเสร็จแล้วก็เป็นไงคะลูกเข้าห้องเรียนแต่กลุ่มที่มาสายคุณครูจะกำหนดว่าอะเรามาไม่ทันเคารพธงชาติใช่ไหมเอามาหน้าเสาธงใหม่เข้าแถวเคารพธงชาติร้องเพลงชาติใหม่ เพื่อนๆที่ร้องเพลงชาติไปแล้วก็เข้าห้องเรียนไปแล้วกลุ่มนี้ก็มายืนร้องเพลงชาติอยู่กลุ่มหนึ่งมีจำนวนไม่กี่คนเองนะคะมีทุกระดับชั้นเลยตั้งแต่พี่ป.6 จนถึงป.1 เคยเห็นไหม เคยเห็นคุณครูจะกำหนดไว้นะคะข้อที่2แต่งเครื่องแบบนักเรียนถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน นั่นก็เรียกว่าอะไรคะเป็นข้อ ตกลงหรือกฎระเบียบนะคะ